หาปลาคลองส่งน้ำครับมื้อนี้ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องเบิ่ง คลองส่งน้ำ กำลัง ดากดางมากครับผม ไล่ก่อนครับ ทั้งเทิงบรรยากาศครับผม เมืองง่วงงามง่วงงามครับ
เนี่ยมาเอานี่ก็ได้ เอาซื้อป้านี่
นี่มันอยู่ในป่าพะบุงนี่ครับป่า ตอนนี้การไปพูนครับผม คนหลายคนครับผมคนสิบ เป็นสิบสิบกว่าคนพุ่นครับ กัดสียาวเนี่ยครับอ้าวโดดเอาพุ่นนาดัง ปลาซอยปลาซอยปลาซอย นาดังโดดแล้ว กำลังลากมากครับผมทั้งนี้ ไหลมาเรื่อยๆว่างนี้มีปลาครับ ปลาหลายครับครับ เป็นโดดอยู่นาดางนะครับตัวหนึ่งหัน ปลากดปลาสอยครับผมมันหลายปลากดปลาสอย นี่ทุกปลาครับผมปลาแม่น้ำ คลองส่งน้ำเนี่ยครับมาจากเขื่อนหนองหวายครับผม มาจากเขื่อนหนองหวายน้ำพองครับเขื่อนอุบลรัตน์
พูดแม่รางไม่อยู่ไกลพูด เอาว่าไกลว่าตัวไกลเอาดีด้วยว่าไกล พูดแม่เราทางแบ่ง
ผลว่าคนหลายเอาเลยผลว่า
เอาว่าเอาอยู่กับผู้ถือดัง
งัวงัวแดงงัวเนี่ยครับผม ซาโนเรก็มี งัวงามครับหญ้าปืดน้ำเลี้ยมคลองครับผมสองฝั่ง ขามีแต่หญ้า
เขามาพี่เขามาพี่อยากไปหัน
<laughs> ดากดัง ไล่ปลาก่อนครับผมคนหลายกัดไกลๆ มีปลาแท้ๆครับว่างนี่ น้ำพอดีพอดีครับผมน้ำพองุ่มดีๆนี่ครับพื้นคลองมันจะเป็นแกนๆบ่มีกี่ตมหรอก
เอาวานมาที่นี่
<laughs> ผักบุ้งก็ลือง่ายๆครับผมผักบุ้งมันเท่าไม้ซื้อ พื้นกับพื้นเป็นพื้นคลองครับผมเป็นปูน
บาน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 
ดื้อพวกบุ้งดื้อง่ายหรอก
ถือโกไปแล้วฮื้อไปน้ำ
ดื้อปลาดื้อลื้อ กำข้อปลาไปน้ำ จกนี้นะนี่ยี่น้ำทำนะ ปลาอยู่น้ำทำ ฝึกไว้ครับผมเด็กหน่อยซ้ำนี่ฝึกไปหาอยู่หากิน มีวิชาที่โตโบตายแล้วครับหาอยู่หากิน ม่วนปะยังเนี่ยครับ <laughs> เด็กหน่อยกับน้ำ เดือแล้วเดือแล้วแล้วครับวันนี้ เดือแล้วแล้วจัด จัดเลยบาทนี่
ตั้งไหนได้กินบ่ได้ กินบ่ได้นั่งเป็นผู้ในน้ำนั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดจังได
ตายแล้วครับปรากฏ ปรากฏหน่อย ปรากฏหลายค่ะขนาดครับวันนี้ของ ปลาแสบ
ยืนบ่อยู่ดอกแล้วก็ยืนทางฟัง
แกงใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องปลากดเข้ากันดี
ทางที่ยืนง่ายกว่าทางเจ้าอยู่ ทางเจ้ามันเลิก
ไป
เอาละนาดาง ปลาสอยก็มีตัวใหญ่อยู่ครับ
เสียใหญ่นายว่าเพียที่มองง่อย มีหลวงปั่นแผ่นปูนดินนี่ไหม เราหามัน
ให้คนปลดเอาปลดเอา <laughs> พอตาหมวกแดง ปลากดปลากระแยงครับผมพอได้ปลดอยู่ครับ
เขาว่าเหรอเตี้ย ยืนว่างเทิงพุ่นลงมาเลย ยืนบ้านข้างบนลงมาเลยป่ะ สายบันไดเลย
ตึงแหครับผมตึงแหน้ำคุณ หาปลากดหน่อยครับผมหาปลากด
ขั้นใดไรขั้นใดไร
มีก้อนหินงูงะงะอยู่คือบ่มีบึมบับ
พอตาเราคุ้มปลดปรากฏติ
วัด
น้ำตื้นๆเลยครับพี่น้อง
น้ำเพียงเขาเพียงนี่ละ
ก็มีดีๆนะครับ แต่ว่างๆนี่ที่มีตัวใหญ่ตายบ่ครับ ตาคุ้มปรากฏ
โอ้
ปรากฏได้หลายครับผมปรากฏ
ไม่จังไดเนาะหมองไม่เนาะ
เออ
ปรากฏ
ว่าพ่อใหญ่จับปลากดขึ้น เออ เออเออเออโอ้โอ้โอ้ปัดโถ่วันมันมีหินโนแม่นตัวนี้
ที่สิล่มใส่หินแหละ
ก็ต้องก็ต้อง
เออ
ปลาขี้เหี้ยมีตัวใหญ่ดิ อยู่เอา
บอกฟังแต่ชื่อก็บ่ม่วน
จะแซ่บให้สิ
<laughs> ปลากี่เฮียติ ปลาตาเอาคืนนี้แล้วครับ
โอ้ยใส่ละปลากันเนี่ยไปทางไหนละบัด
กินเบ็ด ปลาขี้เหี้ยนี่กินเบ็ดขี้ขึ้นเหี้ยขี้ขึ้นเดียนนี่ไว้ยังหยังอยู่เด้
โอ้ยหักเขาเขาเดียวไปซับปลากันเนี่ย
ใส่ปลาไว้ผม หน้าบังคกคา
ทางไหนบุ
หน้าอยู่บังคกคาคักๆเนาะลงใส่เบ็ดปลาพ้องเนี่ย
โอ้
เว้ย
ผักบุ้งลายมันมีป่ามาสด
กินเร็ว หน้า อยู่บ้านโคกคาเนาะ อยู่หม่องไหน หน้า
พอตาเรา
หน้าผมอ่ะ
คุ้มปลดเอาปรากฏ
เคยไปซื้ออยู่ติ
ปรากฏปลาปลาสอย
จังว่าอยู่ฟังไหน เต่าทานนั่นเด้ เออเต่าทานไปทางไปบ้านเพ่ง
เอาทานไหนเพิ่นว่าอยู่ อืม
ผู้เพื่อใหญ่บ่ได้ผู้เพื่อน้อยได้นะ
เนี่ย ทางไหนปลากระแยง
ผมนั่นแหล้ว ฟันก็ได้เต่าทานก็ได้ นี่บ่ ผักบุ้ง บ่เห็นติ ฮะ
นายพรานหน่อย
บ่พอเลยติ
ปลายังอยู่ในแห
เขาในหุ่น แดงบ่ป่าเนาะ พวกล่ะเป็นเลิบ ไม่มาแย่มันกันนะ
ว่าตอนนี้จะอ้อย
ไอทีครับผม
ยังไงเจ้าคือว่าเจ้าปลาไปเลย
เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ
มันก็เห็นเจ้าแห่ยังมาหวาน
หาไม่เห็น
มันได้ไปปล่อยอย่างบ่ได้เอามาใส่ อืม ปล่อยลูกน้ำติ บ่เดี๋ยวไปปล่อยสระ ปล่อย อืม ยุ่นแล้ว
นั่นครับ ในรับปลาบู
ลุยมาลุยมาบ่มีผ้าฮื้อ โอกาสเยอะ เวลาหลายเวลาหลาย
เดี๋ยวพอ
บ่ ว่าเราก็ เล่น
บ่มันกับบ่บอลดอก
ปลาสอยปลาขาวสอย บ่มีตัวใหญ่มาลุ้นเนาะครับ
นี่แหละ ไว้จะป่าได้เจ้า
เหลือเราหลายแล้วป่านนี้ของปล่อยน้ำแน่ ปล่อยแน่ตัดแน่
ไว้บ่ได้ เหี่ยว
บ่ได้เสียเงินวานเนี่ยติ หาพักละมื้อ นี่นำกันก่อนละ งั้น
เก็บไปเรื่อยๆครับ
ไม่มีหิน
ข้าวซอย ปลาขาวซอย ปลาบู เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆครับผมปลาบู ปลาบูก็หลายอยู่นะ ปลาบูมันติดนางขาดติ มันติดด่างขาดมันไปบ่ได้